กลับมาพบกันกับตัว The Brain Burner นะครับ เผาสมอง episode นี้จะพูดในเรื่องของบท ในหนังสือของ ซูซูกิ ยู ครับผม ในเมื่อมันจะมีในเรื่องของการคาดการณ์อดีต อดีตที่เราทำผิดพลาดกันมา หรือเคยจะเป็นเรื่องราวที่เราจัดสรรเวลาไม่ได้นะฮะ อดีตนี่คือตัวสำคัญเลย แต่ในบทหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ มันเป็นเรื่องของการมองถึงความสำเร็จเล็กๆนะครับ เทคนิคความสำเร็จเล็กๆเนี่ยคือการตระหนักถึงความสำเร็จรายวันสำเร็จถึงสิ่งง่ายๆในชีวิตอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นวิดพื้นได้ห้าครั้งหรือสิบครั้งได้ทำอาหารกินเองได้ทำความสะอาดโต๊ะทำงานใหม่ได้ลุกขึ้นมาพับผ้าปูที่นอน อะไรพวกนี้นะครับผม การตระหนักถึงความก้าวหน้าเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนี่แหละจะช่วยปรับรูปแบบของความกังวลถึงอดีตที่เคยผ่านมาให้ดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อยครับผม วิธีทำเทคนิคความสำเร็จเล็กๆมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย คุณอาจจะต้องหาเวลาสักห้านาทีในช่วงเริ่มต้นของวันหรือตอนท้ายวันนะฮะแล้วจดจำความสำเร็จเล็กๆนะครับทำเป็น achievement อะไรบางอย่างให้กับชีวิตนะฮะ แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆในวันนั้นลงในสมุดบันทึกครับหรืออาจจะบันทึกลงในแอปพลิเคชันโน้ตบางอย่างของเอ่อโทรศัพท์มือถืออาจจะใช้ตัวโซเชียลมีเดียในการเก็บ log ความสำเร็จนะฮะ ไม่สำคัญว่าความสำเร็จของคุณเนี่ยจะ เล็กน้อยแค่ไหนนะครับแต่ให้คุณถามกับตัวเองว่าวันนี้ทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้างให้แค่เขียนลงไปครับผมเพียงแค่เขียนลงไป ลองเขียนเป็นประโยคง่ายๆนะครับสิ่งที่เราทำจนเสร็จหรือสิ่งที่เราทำเสร็จแล้วเราได้รับประโยชน์นะครับเช่นตัวอย่างนะฮะวันนี้ฉันวิ่งได้สิบนาที ฉันได้วิ่งเข้าใกล้ความมีสุขภาพที่แข็งแรงไปอีกแล้วหนึ่งขั้นเนี่ยประโยคง่ายๆแค่นี้เองนะครับผมตัวอย่างต่อมาคือ วันนี้ฉันเขียนเอกสารเสร็จในช่วงบ่ายความคืบหน้าของงานช่วงบ่ายนี้คืบหน้าไปแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับผม นะฮะ การเขียนความสำเร็จและผล ตอบแทนเล็กๆให้กับจิตใจของเราเนี่ย เขียนลงไปในระบบโซเชียลมีเดียพวกนี้นะครับจะช่วยให้สมองรับรู้ได้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังก้าวไปข้างหน้านะครับมันเป็นความ track progress นะครับของชีวิตเราไม่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ progress ที่ก้อนใหญ่มากเหมือนระดับแบบ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะเป็นประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะแต่ประเด็นคือไอ้ความไอ้ progress เล็กๆในพวกนี้แหละนะครับมันจะทำให้ความคิดเชิงลบเนี่ยค่อยๆอ่อนลง นะครับแต่ถ้าคุณนึกถึงแบบสมมุติถ้าเกิดคุณคุณลองนึกถึงความสำเร็จเล็กๆน้อยๆไม่ออกแบบถ้าเกิดมันนึกไม่ออกนะมันไม่มีเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆให้นึกออกเลยเนี่ย ก็อาจจะต้องดูซิว่าเอ้ยตอนนี้เราเริ่มมีความกังวลใจมีความคิดเชิงลบมากเกินไปหรือเปล่าลองทบทวนตัวเองครับและนี่ก็จะเป็นคำถามในการทบทวนตัวเองนะฮะคำถามแรกคือวันนี้คุณทำอะไรที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองบ้างแล้วหรือยังนะครับ สองคือก้าวเล็กๆอะไรบ้างที่คุณทำเพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายใหญ่ของคุณ เนี่ยทบทวนตัวเองไว้นะ ข้อสามครับผมวันนี้มีอะไรทำให้คุณรู้สึกถึงความสำเร็จหรือไม่ ข้อสี่ สัปดาห์นี้ครับ เราได้ทำอะไรดีๆไปแล้วบ้างนะ และข้อห้าเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วกันนะฮะคือมีอะไรที่เราจะทำได้ในวันพรุ่งนี้เพื่อสานต่อความสำเร็จ เล็กๆน้อยๆบ้างไหม อืม สามารถที่จะ รีวายกลับไปฟังใหม่ได้นะครับในห้าข้อนี้ที่ยกตัวอย่างมานะฮะ เทคนิคนี้เอาไว้ทบทวนและพิจารณานะครับพิจารณาว่ากรณีที่เกิดเราเกิดความคิดเชิงลบมากขึ้นเกินไปนะครับผมจะใช้ได้ผลเพราะคนเราเนี่ยมักมุ่งเน้นไปที่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตและไม่ค่อยสนใจความสำเร็จ เล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนะครับผมเป็นวิธีการที่เราอยากจะให้ลองย้อนกลับมาทบทวนและลองทำอะไรที่มันอยู่ในความสำเร็จเล็กๆบ้างนะครับผม ในความเป็นจริงเนี่ยทุกคนจะประสบความสำเร็จเล็กๆน้อยๆกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วแต่เราไม่เคยมองเห็นมันนั่นเองครับผมอาจจะมองข้ามมันไป แต่หลายคนเนี่ยพอเห็นว่าเราสำเร็จในสิ่งที่มันเล็กๆน้อยๆนะ เรามักจะ เพิกเฉยมันฮะแล้วก็ให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ที่โดดเด่นสะดุดตาเช่นเฮ้ยโปรเจกต์จะเสร็จสิ้นแล้วนะหรือเฮ้ยวันนี้มีแขกมาถ่ายภาพคู่กับแขกหน่อยถ้าจริงๆ progress ในการที่เราพูดคุยกับแขกเนี่ย มันเป็นไปได้ดีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับผมหรือวันนี้ฉันสอบผ่านแล้วโปรเจกต์ฉันจบแล้วนะฮะ ก็คือเราไม่เคยเก็บความสำคัญหรือความสำเร็จเล็กๆน้อยๆไว้ในความทรงจำ ของเราเลยนั่นเองครับผมตรงนี้ดังนั้นเทคนิคนี้คือการมุ่งสนใจในความสำเร็จเล็กๆน้อยๆอย่างตั้งใจนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มการคิดบวกให้กับตัวเราเองเพื่อให้เห็นถึงความก้าวหน้าเล็กๆในแต่ละวันที่เราจะได้รับนั่นเองครับผม